สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเยี่ยมชมอู่สุรชัยเครนนะคะ ที่นครปฐมสามพรานก็วันนี้ก็จะมีรถอุ้ยลูกค้า VIP ของเราก็มาติดตั้งพวก 10 ล้อ 2 เพลาติดเครน FVZ 240 อันนี้ก็จะไปส่งมอบลูกค้าที่ชลบุรีเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการไป test เครนให้ด้วย สอนวิธีการใช้เครนให้กับลูกค้าถึงที่บริษัทลูกค้า พร้อมจดทะเบียนให้เรียบร้อยด้วย จะเอาป้ายเขียวป้ายเหลืองเราทำให้หมดนะคะ เรามีทีมงานของเราวิศวะของเราฝ่ายจดทะเบียนเรียบร้อยนะคะ ก็ดูนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นเครนตัว 5 ตันนะคะ ติดเครน10 ล้อเครน5 ตัน4ท่อน5ท่อนนะคะ ตัวนี้ทาราโน่แล้วก็เรามาดูตัวนี้นะคะโอ้ยตัวนี้ก็รถเข้ามาลูกค้าจากชลบุรีเหมือนกันเอ๊ะรู้สึกว่าลูกค้าเรามาจากชลบุรีเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเนาะก็จะเป็นตัว FTR 240 แต่คันนี้นะคะพิเศษสุดเป็นเฮียพับ เก่านอกยุโรปนะคะ เป็นสว่านเจาะด้วย ติดกระเช้าอีกตั้งหากอันนี้คือจากสัตหีบเลย ทีมงานเดี๋ยวจะเข้าแล้วลูกค้าจะมาติดตั้งอีก 5-6 เจ้านะคะเพื่อนๆของเขาเลยนะคะ ดูตัวนี้ก็กระบะก็สุรชัยเคนเป็นคนทำทั้งหมดนะคะ จากทีมงานช่างของเราอย่างได้มาตรฐานนี่คือตัวนี้เรายังไม่ทำสีนะคะรอมาติดเครนเพราะว่าเครนเรากำลัง สั่งตรงมาจากยุโรปเลยนอกเลยนะคะ เก่านอกจริง ๆ เลยเราถอดจากรถนอกเลยที่ใช้งานเพียง 4-5 ปีเท่านั้นนะคะแล้วก็มาติดตั้งให้ลูกค้าพร้อมสว่านเจาะนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว FTR โอ้ยอันนี้จาก สนับสนุนจากรุ่นพี่เนาะที่อยู่อีกอีซูซุที่หนึ่งนะคะมาติดตั้งกับเครนของเราเป็นอีซูบอกได้ไหมนครนายกนะคะ ก็จะเป็นงานพวก รับงานมาได้ลูกค้าได้งานพร้อมต่อตู้10 บาน อันนี้คือวางพื้นละ เดี๋ยวทำต่อตู้10 บานให้ลูกค้านะคะ สวยมากเดี๋ยวมาดูตอนที่เราทำเสร็จแล้ว แล้วก็มาดูตัวนี้นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นหัวลากนะคะ เป็นอีซูซุลูกค้าก็มาไกล จากทางอุดรเลยนะคะ ทางแถบอีสานเลยนะคะ อันนี้ก็แกมีรถอยู่แล้ว แล้วแกก็มาสั่งติดตั้งเครนเก่านอกญี่ปุ่นเราเลยนะคะ เป็นตัว 5 ตัน 4 ท่อนเลยของยูนิคมาดูกันนะคะ ตัวนี้ก็ ก็จะเป็น4 ล้อนะคะโอ้ยลูกค้า VIP เลยนะคะ เจ้าเดียวส่ง2 คันเลยนะคะ ติดเครน ตัวนี้ ไม่ใช่ค่ะต่อกระบะข้อแป๊บกล่อง ดูสวยงามมาก อันนี้ก็คือกำลังทำอยู่ทำสี ก็คืออันนี้ก็ จากเซลล์น่ารัก น้องเอด้านะคะ จาก เงียบหวนมอเตอร์นะคะ ส่งมา2 คันเลยค่ะ อันนี้ก็ใจดีมากนะคะ อุดหนุนเราตลอดนะคะ อันนี้ก็จะเป็น4 ล้อนะคะ เดี๋ยวงานจะเข้าไปอีก อันนี้ก็จะเป็นกระบะคอกนะคะ แป๊บกล่อง ต่อมานะคะก็จะอันนี้คือระวางตู้นะคะ ตู้2 บานนี่ก็ยังทำไม่เสร็จ เรากำลังอัดตู้อยู่นะคะ เป็นตู้2 บาน ก็จะมาสวมกับรถคันนี้นะคะ เป็น4 ล้อ130 แรงนะคะอีซูซุจากเงียบหวนมอเตอร์นะคะ เซลล์เรามีแต่คนน่ารักน่ารักนะคะแล้วก็ทีมงานเราน่ารัก อันนี้ก็จะเป็นเครนเก่านอกเรากำลังทาสีลูกค้าเดี๋ยวจะติดสติ๊กเกอร์แล้วก็มาติดกับตัวหัวลากตัวนี้เลยนะคะนี่ลูกค้ามาไกลมากนะคะ มาจากเชียงรายเลยโอ้โหมาจากเชียงรายเลยเห็นไหมคะอ๋อเราก็พูดผิดเนาะลูกค้ามาหลายเจ้ามาจากเชียงรายแล้วอาทิตย์หน้า ก็จะมีรถ FRR จากน้องตู่เนี่ยส่งเข้ามาจากสุรชัยเครนของเรามาติดตั้งดัมพร้อมติดเครนนะคะ ก็เดี๋ยวรอชมกันมีดัมติดเครน FTR 6 ล้อใหญ่ติดเครนนะคะ ก็จะเป็นตัว 5 ตัน แล้วก็เป็นตัวดัม FRR ตัว 5 ตัน แล้วก็จะเป็นตัวFTR ติดเครน 5 ตัน 6 ท่อนยูนิค แล้วก็ FTR 5 ตัน 5 ท่อนทาราโน่นะคะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อตู่ได้นะคะ ตามเบอร์โทรตามที่อยู่นี้ หรือว่าเบอร์โทรสุริชัยเคนนะคะ โดยเจ้าของขายเองก็คือคุณตู่นะคะ ที่เบอร์โทร 0962391916 นะคะ ที่ตู่ได้เลยหรือ ID Line นะคะ TU ISUZU นะคะ เราขายทั้งฮีโน่อีซูซุนะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อทางเราได้เลย มีรถอยู่แล้วก็มาติดตั้งเครนกับเราได้นะคะ ทั้งเครนใหม่เครนเก่านอกญี่ปุ่นเรารับประกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ ถ้าลูกค้าสนใจก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ารถเข้าเยอะอีกนะคะ แล้วก็ทางเราก็จะมีสาขาแยกออกไปอีกนะคะ ก็จะมีศูนย์ที่ใหญ่กว่านี้อีก เพื่อรองรับกับรถพ่วงแม่ลูก แล้วเจอกันใหม่ แล้วพบกับงานดีๆของเราใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ